สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพาชม บริเวณที่สร้างกำแพงบ้านเนาะเดี๋ยวพาไปชมรอบๆนะคะ ว่าเราไปถึงไหนกันแล้วนะคะ วันนี้ที่ 18 19 20 21 22 23 24 7 วันวันนี้นะคะสำหรับการ ทำกำแพงรั้วเดี๋ยวไปชมกันค่ะ เริ่มต้นที่การทำกำแพงเนาะ ก็เทคานนะคะ มีเสาค้ำยันเทคานเทกำแพงเนาะเริ่มต้นจากเสาหน้าบ้านจะมีหลัก ที่ดินนะคะ หลักพื้นที่เนาะประมาณนั้นเลยก็ไม่ได้ขุดเลยนะ ยังคงไว้สภาพเดิมนะคะ ขอบคุณพี่ช่างมากๆเลยเก่งมากทุกคนนะอันนี้ก็คือแบบว่า เวลาเพื่อนข้างเคียงมาดูเนาะจะได้เห็นถึงแบบนี่ เล็งไปเลยทุกคนเราก็จะอยู่ในแนวเดียวของเรานะคะ เสา ซึ่งหลักที่ดินก็จะอยู่ตรงนี้เนาะนี่เลยนะ ตรงเป๊ะเลยทุกคนนะ ตรงเป๊ะเลยนะ ตั้งเสาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ เทคานนะคะ มี เสาค้ำยันเนาะอันนี้เขาเรียกเสาค้ำยันนะคะ พื้นที่300ตารางวาก็ กว้างพอสมควรทุกคนกว้างพอสมควรนะ ก็มีอุปกรณ์ก่อสร้างเดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูข้างหน้านะคะ ตรงนี้ที่ถมดินก็คือ200ตารางวานะคะ กับสวนมะม่วงอีกประมาณ10กว่าต้นก็จะอยู่ที่ประมาณ100ตารางวานะคะรวมเป็น200เนาะอันนี้ก็ เป็น กำแพงข้างหน้าทุกคน อันนี้ก็บอกเป็นความรู้นะทุกคน ถ้าเกิดใครซื้อที่นะคะ ต้องมีน้ำมีไฟ ถ้าเราซื้อที่แล้วเราไม่เห็นเสาไฟฟ้าอย่าไปซื้อทุกคน ถ้าเราซื้อที่เราไม่เห็นน้ำเพื่อนบ้าน ว่าต่อการใช้น้ำยังไงอย่าไปซื้อนะ เพราะว่าน้ำไฟมันยังไม่มานั่นเองทุกคนนะ น้ำไฟมันมาก็จริง ถ้าเรา ซื้อไปแล้วมันยังไม่มีอุปกรณ์ครบแบบนี้ทุกคน ต่อไปก็เหมือนกับเราจะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะคะสำหรับการทำบ้านเนาะ อันนี้เป็นกำแพงนะคะ ได้แล้วหนึ่งแถบนะคะ ทุกคนก็ เป็นอะไรประมาณนี้ทุกคนก็7วันการทำงานนะคะ พี่ช่างก็ทำเร็วมากๆเลย อันนี้ยังก่อไม่เสร็จเนาะมันเป็นความสูงของเขานะคะ มันเป็นความสูง อันนี้ก็คือก่อตั้งแต่เมื่อวานเขาจะก่อทีละแถวข้างบนเพื่อมันยิ่งสูงก็ การ เกาะตัวของอิฐเนาะมันก็จะได้แน่นหนามากขึ้นเนาะก็ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆเย็นๆพี่ช่างก็จะก่อขึ้นอีกประมาณ 2-3 แถวนะคะ ให้มันชิดตรงนี้เลยทุกคนนะประมาณนี้แล้วก็จะมีทับบนอีกรอบหนึ่งนะคะ การซื้อที่เนาะใครจะทำบ้านเนาะก็บอกอีกรอบหนึ่ง เป็นความรู้ร่วมกันทุกคน เพราะว่า Anny ก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันว่า การซื้อที่ถ้าไม่มีเสาไฟฟ้าหรือน้ำประปาเข้าทุกคนคิดให้ดีๆนะคะ เพราะว่าอนาคตอ่ะมันมาแน่นอน แต่ว่ามันจะมาตอนไหน ก่อนที่เราจะใช้งานก็คือเราต้องเสียค่าใช้จ่ายบานปลายพอสมควรสำหรับน้ำแล้วก็ไฟคนเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเลยนะ คลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนอยากได้ที่ก็คือซื้อที่ แต่ว่าเราฟังแต่คำคนอื่นพูดว่าน้ำไฟมีพร้อมน้ำไฟเข้าถึงนะคะ อยู่ในเขตในเมืองนะคะ อยู่ในตัวจังหวัดเลยไปในตัวจังหวัดประมาณ 3 กิโลทุกคนนะ แต่ก็นะยังกันดารอยู่นะ ถือว่ากันดารเพราะว่าน้ำไฟมีจริงอย่างที่บอกนะคะ อย่าอยู่ด้วยความแบบมโนนะทุกคนว่ามันจะมาแน่นอน ในเมื่อเราทำบ้านแล้วมันไม่มีเราต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่าใช้จ่ายบานปลายไปอีกเนาะฝากเป็นกำลังใจให้ทุกคนเนาะเจอกันคลิปหน้านะคะ Anny จะอัปเดตให้ฟังเนาะ